ายดีทุกคนตอนเช้า สบายดีนะ โอ้โหตอนเช้าเด้อทุกคน มื้อนี้ก็ คมมาแต่เช้าๆ เข้าป่าคือเก่าตาม ตามเคยทุกคนเลย สิไปยามกับดัก หนูบ่มีหยังนะ ไปกับพ่อพูดนะ เออ ไปยามกับดักหนูที่พ่อ ห่างไว้ บางที่เห่ามานก็มีได้ มานดามโตสองโตก็ว่ากันไปทุกคนเลย โอ้โห <laughs> ไก่เติบได้ กับดักพ่อเพิ่นเฮ็ดนะ อืม เมื่อวานนี้ฝนตกได้ ป้อ วิวทิวทัศน์นี่ ยามตอนเช้านี่ พุ้นแม่นภูเบิดแต่ว่าน้ำหมอกน้ำเมฆนี่นะ สวยงามทุกคน บรรยากาศเย็นเย็นนะ เย็นแห้ง เหมาะกับการกินกาแฟตอนเช้าๆนะ เออ <laughs> ตาเว้นกำลังขึ้นพอดีทุกคนเลย นี่ งามได้เนาะเออ ทางลุ่มแม่นบานของ พี่น้องเฮานี่แหละ แต่ว่าบ่เห็นเลย เอาเป็นจะได้กะ ฝากติดตามไปนำกัน ฮอดบอลกลับพุ่นเลย สียามไปเลยนะทุกคน ไปเลยทุกคน ใหญ่พิลึกนี่ โอ้ทุกคนเลย หนูหางยาวนี่ เอ้ยมาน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  ตอนพอเพิ่นไปนี่เฮาบ่ได้ไปนำเพิ่นให้เฮาถ่ายอยู่นอกยังยังจักล่างพอ
โอ้ยยัง เศร้าป้าย
ยังเศร้าป้ายโอ้โหยังเศร้าป้ายล่างทุกคน เอามีรุ่นอีกมีรุ่นอีก
สาวสามสิบไปเลยเนี่ย
นั่นยังสามสิบ เออยังสามสิบนี่แหละเพราะว่า อ่าพอไปยามซีล่างแล้วแต่ว่าได้ ได้ช่องโตถือว่าโอเคแล้ว บัดนี้ยังเช้าปลายนี่ห้วย สิบ่รุ่นก็ ให้มันหูเรื่องว่าซั่นจ้าทุกคน อืม เห็นไหมเรียบร้อยปะ
บ่ อืม มันเป็นอะไรคือมันบ่อยู่ในตรงนี้
อ๋อ
มันอยู่
โอ้เห็ดอยู่พุ่นแม่นบ่กินได้บ่เห็ดนั่นน่ะ
ไป ได้
โอ้เห็ดทุกคนเอ้ย ได้อาหารดีละ โอ้มาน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 
เห็ดขาว
เออเห็ดขาวนี่ ปอ ออมกับหนูนี่ สองโตนี่ถือว่าโอเคเลย เมื่อกี้เฮาก็เก็บแล้วบัดนี้มีอีกนะ
อืม
พุ่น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  โอ้ยสำนีเฮาก็มานคักแล้วทุกคนเฮาบ่ได้อ่าหนูแต่ว่าเฮาได้เห็ดนี่นะ แต่สำนี้และอาหารป่าเฮาอาหารธรรมชาติเฮา หาอย่างยุ่งยากทุกคนเลย ใส่เอ้ย เดี๋ยว เอา ตอนเช้านี่ บ่ต้องหาซอกหาซื้ออยู่ตลาดนะ มาทาดุเลาะป่าเลาะดงก็พอได้กินนะอาหารธรรมชาตินี่ ป่าตัวนี้ก็คักกะลีนะทุกคน <laughs> เฮาเลาะขึ้นถึงนี่คือสิมีพวกฮอนพวกเม่นอีหยังล่ะ ตัวนี้ก็มีแต่ทางนกทางหนูไป โอ้โห เป็นได
มองมี
บ่ถึก
อืม
อืม
มีมีแต่สองตัวตัวนั้นแล้ว
<laughs> เอาสองตัวก็ถือว่ามาแล้ว
อืม อืม คือมันมันอยู่เฮิงเลยนะทางนี้หอยนี่
เออ ดนๆมันจึงไป
พุ่นมันอยู่อยู่คือดินนั้นแต่พุ่นไง
อืมอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ
ทางเทิงมันอยู่ทางมัน
มันใหญ่บอนอยู่
นี่มันเปียกมามันมัน มันอยู่
อืม โน่นี่มันใหญ่บอนอยู่ทุกคนก็เลย
อืม
มันบ่มาทางนี้ บ่มากะยาแต่ว่าเฮาได้สองตัวได้เห็ดก็ต่อแห้งแล้วอือ
อืม
มันก็เหลือกินแล้วนะ
คือคือมันมีมันมีปัญหาเลย
บ่นี้เพิ่นว่าบ่ได้ใส่
แต่ตอนนี้ก็คือเขาโตเว้ย
<laughs> ไปทางนี้อีก ตัวนี้ตัวฮ้อนได้กินเลยนี่
อืม
ฮ้อนมันกินมันต้น
นั่น
ยันนายพรานเขาได้แล้วตัวฮ้อนนี่
อืม ทาง
<laughs> ลงทางวะ
ทางเขาจะเอาไปเขาไปไปมัน
อ๋อ
เขาจะ
โอ้มาคุง ปะเลยเนาะเขาไม่ได้เก็บเลยเนาะคุง
เขาไม่ได้เก็บ
โอ้ ก็ปะอยู่ป่าเลยทุกคน
อืม
มาคุงต่ำเด้
มันมีบันทึก เก็บก็ได้ตรงนี้ ต่ำ
ปีงหนูแล้วก็ตำมักหุงห้วย เท่านั้นแหละ เต็มแต่ส่วนมันก็เจ้าแต่ว่าก็เจ้าบ่ได้ เอ่อมาเบิ่งแล้วสวนมันนี่เพราะว่า ราคามันต้นถูกมาก
โอ้ก็บ่คือมัน
บ่ถึกเนาะ
อืม
เออแบบนี้อีกมันใช่ นี่อยู่ลุ่มพุ่น โอ้เขตนี้ก็คืออยู่นะมันไปเนาะ
อืม
คือขนาดเขตนี้ทุกคน โนนี่คือมันสิไปได้ดีอยู่บ่เห็น อ้าวบ่เป็นหยังยังมีรุ่น ถ้าบ่ถึกก็ถือว่าเฮาได้ตัวใหญ่และสองตัว ป้าฝั่งนั้นทุกคนเอ้ยนก คักแห้งงามแห้ง รีแดดกำลังสิ เริ่มขึ้นแน่จักหน่อย สิเอากลับใส่กับกระสอบก่อน ตักตัวนี้เลย
พันเอา มีน้ำ
เพิ่งน้อยเนาะ
อืม
เออบ่กล้าเอาเลย ก็กล้าอยู่ก็บ่แม่นบ่กล้า เบิ่งสีสัตว์มันเอานะ <laughs> มันออกแล้วดิ
เขาเอาอยู่พุ่นมันบ่ได้ตอดเหรอ
เออ
ตัวหันอยู่พุ่น
ตัวนี้มันคือสิตอดเนาะ
ตอนนั้นก็ว่านี่มันออกหมดแล้วแม่มันหันเขาตัดเท่านั้นก็บ่ตอด
เออ
งั้นเฮาศึกษาเขาทางตัวนี้เขาบ่เอามันมัน มันจะเอากินเลย
หลังนี้ก็ บ่ได้ทึกแล้วทุกคน
บ่ถึกแล้วทีนี้
<laughs>
มือซื้อ ไปเป็นคนก็ได้นะ น้ำปลาเขากิน
เออเขาเอาหวยตัวนี้เนาะ
เออหันอยู่หันแล้วเขาตัน
อืม เขาตัดเนี่ย
นับแต่นี่ไปพุ่นนี่โอ้ยเขาหอกกระแตมันอยู่หันกันห่างขึ้นไปห่างไปพุ่นยอดวายยอดเชยบ่อึด
เออ บ่อึดเนาะ
อืม
ทางนี้คือกันทุกคนนะ กระหอกกระแตยังก็เต็มได้ โอ้โห นี่ เท้าห่างขึ้นเทิงนี่ บ่มีทางเขาก็เฮ็ดเอาทาง
อืม
ขึ้นเทิง
ทางเขาไปเลยนะ ห้วย มันแปลน
มีทางชาวบ้านไปแล้ว บ่ถึกเนาะ
โอเค
เอาเอาเอา
ขึ้นแล้วตั้งคักอะไรทางนี้ ทางนี้ไป อ่าสุดนี้ประเทศพัฒนาเนอะ
อืม
อืม
ตัวใดที่เฮามั่นใจนี่ส่วนน้อยจะถึก
อืม
<laughs> โอ้ยสุดยอดป่านี่ทุกคน หาอาหารธรรมชาติมีตัวอย่างพวกวายพวก ตาวอย่างต่างๆบ่อึดเด้
หันเด้ยอดไว้
นี่ยอดวาย
มันขึ้นไปเอาก็ไล่เลย
สุดยอดทุกคนเนี่ย มันก็สิ มันก็สิก่อไว้ในนี่บ่ให้มัน สายนี่มันหลุดนะ
อืม
ถ้ามันหลุดเวลาเราใส่เทื่อหน้าเทื่อในมันยากมันเกี่ยวไปเกี่ยวมา
เดี๋ยวโง่ผักนะนี่นะห่างนี่นี่ นี่
ตัวห่อนนี่ภาษาพ่อเอิ้นนี่เลย
โจ
มันโกร
โจโจ
อะโจรโอ้ อะโจรมีแต่ทางอะโจรทางนี้นะ
อืมโจ
หรือว่าฮอนนั่นเองนะทุกคน เต็มเลยมันไป มันกินสวนมันต้น ถ้าเรียบแคมห้วยนี่เห็นและทางมันไป ฮอนนี่มันยังมาอยู่ เพราะว่ามันมันต้นเขายังหลาย มันมากินทางนี้มันบ่กินทางนั้น นี่ ป้อมันกินขนาดเลยนี่ทุกคน เมื่อคืนนี่แหละมันกินตัวนี้
ไม่ลงกิน
ไม่อะไรอ่ะ
ตัวนู้กินทุกคน
ตัวโน้
ก็ได้มันถึกมันจะกินตัวมันเขาใช้กระจับ
ห้อยมันนี่ทุกคน ห้อยนูเลย หนูใหญ่เลยนี่ กินเมื่อคืนนี่ นี่มันเอาไปมันตัวนี้ ตัวนี้แม่นนูนะ แขวนูเนาะ มันกินตัวนี้ โอ้ หรือว่าย้อนนำเฮาบ่ฟังกลับมันบ่จัก
มันฮ้อน มัน มันไม่ได้
ส่วนไรลูกมักใส่เวลาลูกใส่กับลูกฟังหมด บ่ให้มันเห็นกับ ลูกย่านว่า แต่ลูกบางโตมันก็ มันหิวโหยมันกินเลย บ่ระบาดระแวง
เฮา แต่ละปีเฮาห้างเฮาบ่เคยพันมัน
เออย่านตัวนั้นแหละมันระแวง เพราะว่ามันเคยถึกแล้ว แต่ว่าลูกเคยใส่ตลอดแต่ฟังเอา หันมันก็คืออันนะ บางที่ฟังก็บ่ถึก
มันอยู่นี่ต้อง แฟนนั่นนี่
เออ ให้สิหมดแล้วเนาะ
เออ
ฮะ
สิหมดแล้ว
สิหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวหน้าเท่าไหร่มามาใหม่อีก มามาใส่ตื้มบอลเฮาเคยใส่นี่ เพราะว่า มันตัวเฮา เอาออกจากกับเฮาก็ยังปะบอล ทางมันไป เดี๋ยวหน้ามันก็ยังมาดอก เอาเอา โอ้แป้นขนาดจักหอนจักตัวหนูไป
โน่
อืม แป้นขนาดไป โอ้เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย ปอ ยามจนเมื่อยเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้ว ปอมาอีกแล้ว สามแต้มสามแต้มทุกคน โอ้ตัวผู้เนาะพอเนาะ
อืม
โอ้ อันนี้หนูแดงอันนี้หนูบ่แม่นหนูวายเนาะหนูแดงเนาะอันนี้ หนูวายมันยางเออหางมันยาวๆ อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยบัดนี้ เอา ได้สามแต้ม โอ้โธ่ แต่ว่าตัวหนึ่งอย่าหันหลุดทุกคนเลย นี่ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว นี่
จังน้อยก็ลุกๆไปทางนี้แถว
แม่น โอเคได้แล้ว
ห่างจากล่างวัน
ได้แต่หกลัง
อืม
มันบ่ทัน
อืม อันนี้พอดีแล้วมันมืด
แม่น
เดี๋ยวค่อยห่างค่อยเบิ่ง
เรียบร้อยเลยบอลนี้ขอเพิ่นใส่นะ มัน หนูกินมันจน เรียบร้อยแล้ว บอนนี้แหละพอลืมแล้ว
ใช่ โอ้
เหยียบนะ
บ่เห็นเฮาแนมมึง
มันได้ขอมัดวันนี้วันนี้
อืม
อ่า ทางนี่หนูไป สุดยอดเลย เขตนี้ก็กระหอกกระแตมันก็สิโดดไปโดดมาเนาะ ยังจากล่าง
จังว่า มันนับจะได้แบบนั้น
ไก่หมดแล้ว เห็ดตัวนี้แก่แล้ว คนเลย มันแก่แล้วเนาะ แต่ว่าเก็บเอา แก่ก็เก็บเอาสรุปเลยได้อทุกคน เราได้สามแต้ม เออ ตัวนี้ก็ตัวน้อยนะหนูแดง อันนี้น่าจะเป็นลูกหนูพุกนะดำๆเลย นี่แหละอันนี้ก็หนูพุกบ่ฮะ ปอ ใหญ่เลยนี่ พุ่นซ้ำแขนเบาคมเลยเนาะ ปอที่โตแขนกับบ่แม่นน้อยได้นี่ นี่ใหญ่เลยทุกคน ใหญ่ใหญ่ นี่กับซุมเฮา ปอโธ่ถือว่าเฮาได้แล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็มีอาหารอยู่ เฮ้ยเมนูอิหยังนี่เฮ้ย
ลาบนก
ลาบนกปอ โตได้ได้ของดีเนาะมานี่จะได้ได้ของดีของแซ่บเบิดนะ คือว่าแหละชนเผ่ากระตู้ดิบ่อึดอยากอาหารฮูวิธีเอานี่ โอ้โห นี่ลาบนกบ่นี่ ทางนั้นกำลังเก็บเลี้ยงว่าตัวนี้มันตายก่อนทุกคนตัวที่บ่ตายนี่เฮาใส่ แยงอยู่ป่าพุ่นแล้วก็เอาเอามาเลี้ยงนกนี่ล่ะ พุ่นเพิ่นก็ยังขังไว้บักหลายๆโตทุกคน แต่ว่าตายแล้วแล้วเฮาก็ห่วย ก็ไปปะตะพร้อมตึกตักแล้วเฮานะ <laughs> เอาเอาเอาถือว่าได้แล้ว และก็มื้อนี้ก็มีอาหารเห็ด ที่เราเก็บได้ทุกคนนี่ มื้อนี้ก็ มานทั้งเห็ดมานทั้งหนู มื้อนี้ทุกคน ปอเท่านี้แหละต้องการนะอาหารบ่ต้องไปซื้อบ่เสียเงินบ่เสียคำ เอาขอบใจหลายๆทุกคน ที่ได้ติดตามเขารับชมคนใหม่คนเก่านะ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ